สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ Welcome to English Chill Out Channel นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นวิดีโอตัวแรกนะครับที่มาสอนแบบสาระนะครับ วันนี้นะครับจะเสนอคำว่า may กับ might นะครับสองคำนี้ may กับ might นะครับ แปลเป็นภาษาไทยว่าอาจจะนั่นเองนะครับ แตกต่างกันยังไงนะครับ may จะเป็น present นะครับ ตัวนี้จะเป็นอดีตของคำว่า may นะครับ เป็น past นั่นเองนะครับคำไหนใช้ยังไงนะครับ คือตัวนี้เนี่ยจะมีความหนักแน่นกว่า คือจะ strong กว่านะครับ จะ strong กว่า might นั่นเองนะครับ ตัวอย่างประโยคนะครับ สมมติว่าผมเนี่ยมีเพื่อน 2 คนนะครับ มีไอ้ดำกับไอ้แดง <laughs> อนุบาลมาครับดำกับแดง ไอ้ดำนะครับบอกว่า I may go to the mall นะครับ แล้วก็ไอ้แดงบอกว่า I might go to the mall เหมือนกันนะครับสองประโยคเหมือนกัน แปลเหมือนกันครับว่าฉันอาจจะไป the mall แต่ความหนักแน่นต่างกันครับ ไอ้ดำครับพูดว่า I may go to the mall จะมีความหนักแน่นกว่า นี่เป็นกฎง่ายๆในภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูได้นะครับ เดี๋ยวครั้งถัดไปจะสอนคำว่า can แล้วก็ could ครับผม ติดตามชมด้วยนะครับสงสัยอะไรก็เมนไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าผิดหรือถูกยังไงเดี๋ยวจะมาแก้ไขให้นะครับ